โชว์ชุดใหม่
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าคะพวกเธอ
เจ้าหญิงกบเหรอ
ฉันจะมาโชว์การแสดงชุดใหม่ให้ทุกคนดูอ่ะทุกคนพร้อมไหมทางนั้นพร้อมหรือเปล่า พร้อมค่ะพวกเธอพร้อมพร้อมค่ะพวกเธอ แต่ทั้งนี้พร้อมไหมคะไหนๆเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วส่งเสียงด้วยนะคะ เพราะว่าโชว์ชุดเนี้ยมันมาจากประเทศไทยไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลย เราจะเริ่มเลยนะคะอ่ะ1 2 3เริ่มค่ะดนตรีมาค่ะอะไรค่ะ
คิดได้ไงเนี่ย
และนี่ก็เป็นการแสดงแบบ sample นะคะ เพราะเรามีเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาได้เพียงเท่านี้เองนะคะ ถ้าใครอยากดูโชว์ชุดนี้แบบเต็มๆนะคะ ดิฉันแนะนำเลยนะคะ แนะนำว่าให้ไปงานวัดของประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ไปได้จริงๆนะคะ ชอบค่ะ มีสิคะพวกเธอ
เต้ไปก่อนนะสวัสดีครับ
โอเคอ่ะก็คือจริงๆแล้วภาคสอง ตอนทำไว้ก็คือซิมสอง
ซิมสองมีทั้งหมดสามภาค
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเรากลับไปสร้างภาคแรกใหม่
อ่าฮะ อ๋อก็คืออันนี้ก็คือจะไม่ใช่ภาคที่
จะไม่ต่อเนื่องกันจากเก่าจะเป็นอันที่เราสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ อ่าฮะก็คือจริงๆแล้วคือผีกลัวโปมีหลายภาคนั่นเอง
มีหลายภาค
ประมาณนั้น อ่าฮะซึ่งมันเป็นซีรีส์ฉายกันตลอดเวลาทำมากี่ตอนละ
ทำมาสองตอนแล้วก็จะมีตอนที่สามน้องเขาเอาไปสร้างต่อ
ครับ อืม
แต่นี่ก็เป็นตอนสร้างใหม่
อ่าฮะ
กลับมาสร้างใหม่
ครับผม โครงเรื่องเดิมนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องเดิม
ไม่ใช่เรื่องเดิม
งงไหมฮะ <laughs> โอเคผมพูดเองผมงงเองเลยนะครับอ่ะพร้อมไหมครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นกันไหมคะ และแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือผู้เข้าชิงตำแหน่ง Miss Pure Idol แค่3คนสุดท้ายแล้วนะคะ
แน่สิ เอ๊ะ เสียงใครมาเล่นเปียโนในห้องรับแขกเนี่ย เราก็อยู่ในห้องนี้กันทั้ง3คนกันนี่นา แบบเนี้ยมันน่าสงสัยจริงเลยนะ ไปดูกันดีกว่าพวกเธอ
จะรู้ว่านานจะคืนหลับไหม หากเธอหนาวแล้วมีอะไรห่มไหม หากมีฝนระวังให้ดีเป็นไข้ไป หัวใจมันล้นมุนนะพวกเธอ
ไอ้หลอก ไอ้รอฉันด้วย อีพวกสองตัวรอฉันด้วย
มนต์แห่งผลึกรูตันจงสำแดงมาณบัดนี้
นะฮะอ๋อมีอันนี้ด้วย
หรือเปล่าคะพวกเธอนี่วันนี้นะคะฉันจะมาโชว์การแสดงชุดใหม่ให้ทุกคนดูอ่ะทุกคนพร้อมไหมทั้งนั้นพร้อม
<laughs> อ่าฮะ คอนเซปต์ ถามก่อนเลยฮะ
กล
หรือเปล่า
คอนเซปต์วงโบ
วงโบครับ มันไม่มีเหตุผลมันกลวงโบกลวงแต่ที่เราใช้รอเรือ
อ๋อ ครับ
สะกดแทนเพราะว่าเวลาออกเสียงมันจะแซ่บกว่ากรวงโบ
โบ อ๋อกรวงโบ อ่าฮะ อืมนะฮะคือไม่มีอะไรซัดกันเต็มเต็ม
ไม่มีอะไร ใช่ครับ
เล่นสดกันหรือมีการเขียนบทหรือก่อนไหมฮะ
จริงๆก็มันมีบทของมันในแบบต้นฉบับเนี่ยเขียนบทไว้ก่อนแต่ว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยก็คือเอาบทของเก่าเนี่ยมาปรับปรุงนิดนึง
อือฮึ ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆงานเก่าเนี่ย มันจะเป็นที่เราใช้ผู้ชายพากย์หมดเลยคือต้นฉบับเนี่ยหนังเรื่องนี้ต้องเป็นการประกวดทิฟฟานี่จะเป็นแบบแนวแบบเรื่องแรก
อือฮึ อือฮึ
The Sims เรื่องแรกที่เอากระเทยพากย์
อืมอืมอืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องแรกที่แบบมันดูแปลกแบบเสียงซิมเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยมันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็เน้นฮาประมาณนั้น
เนี่ย
นะครับแล้วก็อ๋อที่พี่ถามเรื่องเกี่ยวกับการเขียนบทไว้ก่อนเนี่ยก็คือเพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเขาตอนพากย์นี่เขาเล่นสดป่ะแต่ว่าเราอาจจะวางอะไรไว้ให้ใช่ไหม
เราวางพล็อตเรื่องไว้ส่วนตอนพากย์เนี่ยใครอยากใส่อะไรใส่เลย
อ่าฮะ
สดครับ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
แล้วไม่ฮากันเหรอแบบมีหลุดมีกันอะไรนะ
ก็ มีหลายเทคเหมือนกันนี่ไงคนที่พากย์เป็นนนนี่ที่ใส่แว่น
อ๋อ <laughs> นนนี่ตัวจริงนะฮะนะฮะอ๋อก็คือพอเราวางโครงไว้ว่าโอเคเดี๋ยวจะพูดประเด็นประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือก็
ที่เหลือใส่เลย
แต่ละคนก็ซัดกันเต็มเต็มเลย
ใช่ครับ
อ๋อฮะแล้วเวลาการอะไรนะการวางให้ตรงกับภาพอะครับอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะมีการพากย์เกินพากย์ขาดอะไรเงี้ยมันจะวุ่นวายมากมายหรือยังไงหรือว่าเราขยายยังไงฮะ
มีครับ ก็ เราต้องพยายามให้เขาแบบให้ตรงปาก
อะไรแก้ไง อืมอืมอืม
ก็คืออย่างสมมุติว่าปากมันมีนิดเดียวก็พยายามพูดให้เร็วขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าปากมันยังไม่หมดอย่างเงี้ยก็พยายามหาคำใส่เข้าไปให้มันยืดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ๋อ อืม เหรอ อ้าวเหรอ
ครับ
แล้วจะยืดมันยังไงทั้งที่ประโยคมันน่าจะมาจบแล้วเออทำยังไง
ก็ จริงๆมันก็จะเหมือนกับเวลาเราพากย์หนังฝรั่งเงี้ยมันจะงับไม่ตรง
ครับครับ อ่าใช่
อย่างสมมุติฝรั่งพูดอีกอย่างหนึ่งคนไทยเราก็ต้องหาคำที่มันแบบ
อ่าเอาประโยคเขาคงจะบางทีอาจจะสั้นกว่าหรืออะไรกว่า
ให้มันแบบให้มันเข้าให้มันตรงปากพอดีครับ
อ๋อฮะและอันนี้ก็คือเหตุสถานการณ์เดียวกัน
ก็
ก็
ลักษณะเดียวกันก็คืองับไม่ตรงปาก
คือถ้าสมมติมันงับไม่ทันแล้วก็ต้องหาอะไรมาใส่
ใช่ครับ
ก็คือต้องสดๆกันตรงนั้น
อาจจะเพิ่มครับเพิ่มค่าเพิ่มอะไรเข้าไปนะคะนะครับนะคะอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
อ๋อ หรือก็ลากเสียงอะไรกันไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อนะฮะ
ลากเข้าไปก็ได้ครับ
ใช่จริงๆก็อยากดูตอนที่เขาแบบพากย์นะเราเคยดูเบื้องหลังอะไรเงี้ยเออมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับก็ต้องไล่งับกันให้ทันอะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะเน้นฮาว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะทำอะไรยังไงอยู่ครับ
สวัสดีครับ ก็ชื่อมนัสวินมริวงศ์ครับเรียนอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลครับ
ครับ ครับอ๋อมาจากคนละที่หมดเลย
ครับผมแต่ว่าสนิทกับพี่เต้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามาพาก
อ๋อ อืมอืมอืม
ซิมครับ
อันนี้ก็คือเป็น The Sims เหมือนกัน
เปล่าครับอันนี้ก็คือว่าอันนี้มีสองเป็นหนังหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นวิดีโอ
อันนี้เป็นอะไรครับ หนังหนึ่ง อ๋อที่ slash นี่คือคนละเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมจะฉายหนังก่อน แล้วเดี๋ยว
อ่า
The Muse Show 2เดี๋ยวค่อยฉายก็คือ The
อืม อ่าฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
อะไรครับ
คือ The Mew Show 2เนี่ยตอนแรกทำ
อ่าฮะ
The Mew Show อันที่หนึ่งออกมาก็ยอดคนดูใน
ครับ
YouTube ก็โอเคอยู่
อ่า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 
ครับผมแล้วคนหาก็เลย
อ่าฮะ
เอาทำอันที่สองครับผม
เลยเป็นภาคสอง เงี้ยแปลว่าใครอยากดูภาคหนึ่งไปตามหาใน YouTube เองนะครับ <laughs> นะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าฮะแล้วไซโคซิสใช่ไหมฮะ
ก็ ครับไซโคซิสคือแปลว่าโรคจิตครับ
อ่าฮะ
คือโจทย์ก็คือเป็นงานของมหาวิทยาลัยก็คืออาจารย์ให้งานมา
ครับ อ่าฮะ
วิชา
อันนี้อาจารย์ไหนครับ
จิตวิทยา อาจารย์
อาจารย์โนดอาจารย์ต่อ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ต่อ ของอาจารย์ต่อไม่ได้มาสายเดี๋ยวงานต่อไปครับเดี๋ยวงานต่อไปครับ
<laughs> โอเค ได้หนังนักเรียนนะเดี๋ยวเจอกัน
ครับก็
มาร่วมงาน Fuse Camp X ครั้งที่ 39 นี้นะคะเนี่ยก็ วันนี้นะคะเรามีเกรดพิเศษความพิเศษมากๆค่ะมาร่วมให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะคะแต่ว่าในปีนี้นะคะ <laughs> ก็ประมาณว่ามีหนังเรื่องนึงนะคะที่ เป็นหนังฟอร์มใหญ่มากๆที่จะเข้ามาฉายในเมืองไทยนะคะของปีนี้นะคะ เป็นเรื่อง
You feel the same?
คะ
เขาไม่เคยเขายังจี้อยู่
สุดท้ายอยากฝากอะไรคะ
ขึ้นไปโซจูครับขึ้นไปโซจูครับขึ้นไปผู้ชาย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 
ขอขอบคุณพี่เต้โรเจอร์นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ก็รายการของมิวก็คงต้องจบลงแค่นี้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะติดตามมิวได้ที่ YouTube นะคะ search ค่ะ The Mew Show ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ Bye ผู้เจอ
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับอันนี้ยังพอเข้าที่จะเป็นเรื่องสารเกี่ยวกับ Mash Up บ้างนะฮะNew Mix Media บ้างนะครับไม่ติดนะฮะแป๊บหนึ่ง นะฮะ อ่ะมาแล้วขอโทษ นะครับอ่ะนะฮะก็อันแรกนั้นอาจจะไม่ใช่ Mix Media เท่าไหร่นะครับแต่อันที่สองนี่เต็มเต็มครับ ใช้กันคุ้มมากนะทุกอย่างเลยนะฮะ
คือ
ผมตอนที่ดูไปผมก็หวั่นใจน้องว่าน้องมิวเนี่ยหัวจะโขกประตู เสียวมากเลย
ก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งครับ
นะ อ่าฮะน้องเหวี่ยงหัวได้แรงมากนะฮะอ่ะนะครับอ่ะ เรื่องแรกมันที่จริงก็คือมันก็ไม่ใช่ถ้าดูจริงๆคือไม่ใช่มิกมีเดียนะครับแต่ก็เป็นผลงานของน้องนะครับซึ่งก็ดูแล้วก็ อันนี้คือเป็นวิชาจิตวิทยา
ใช่ครับ
อ่าฮะแต่ว่าเราเรียนนิเทศยังไงครับ
ครับเรียนนิเทศครับ
อ๋อก็เลยเล่าอาจารย์บอกให้ส่งรายงานก็เลยทำหนังส่งประมาณนั้น
ใช่ครับ
นะครับอ่าฮะ
น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำตอนเข้ามหาลัยครับ
ก็ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะครับผมแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรน้องแต่น้องเรียนภาคภาพยนตร์ป่ะครับหรือว่าไม่ได้เรียน
มาถึง
ตัวเองอ่ะตัวเองเรียนภาพยนตร์หรือเปล่าครับ
เรียนภาพยนตร์
อ๋อเรียนภาพยนตร์อ๋อ
ก็แสดงเองเขียนบทเอง
ครับอ่าฮะอ่าฮะก็ ดูเรื่องแรกก็เห็นได้ถึง เขาเรียกว่าอะไรเออผมชอบเรื่องแรกนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับเรื่องสอง <laughs> แต่เรื่องสองสนุกกว่าเรื่องแรก นะครับซึ่งเรื่องนี้ดูแล้วแบบเออเราก็ชอบอะไรหลายอย่างในตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วก็งงๆนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับเป็นแต่ทุกคนอยากถามเรื่องหลังมากกว่า
เรื่อง
อ่ะมาเรื่องนี้กันบ้าง The Mew Show นะครับ
เรื่องหลังนะครับก็คือหนังเวลาหนังพี่เต้เนี่ยเวลาจะไปฉายเนี่ยก็คือจะฉายใน
ครับ
Camfrog
อืมอืมอืมอ๋อ
ครับผม ส่วนน้องมิวเนี่ยคือตอนแรกแค่แกล้งน้องมิวทำ The Mew Show 1ออกมาเนี่ยคือแกล้งน้องมิวเพราะน้องมิวเขาชอบแบบว่าสมมติดีเจเปิดท้าทายเนี่ยสัญญาได้ไหมจ้าอะไรเงี้ยน้องมิวก็จะชอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่า
lip sync หรือชอบเนี่ยไหว้แบบไหว้ตามนางสาวไทยเลยไหว้แบบ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรเงี้ยฮะแล้วน้องเขาชอบมีท่าอะไรแปลกๆสะบัดหัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่านั่นแหละผมก็กลัวโผล่ไปข้างหลังมากเลยอะ
คือเขานั่งคือเล่นสมมติเล่น Camfrog สัก 3-4 ชั่วโมงเขาเป็นอย่างเงี้ยทั้ง
ครับ
3-4 ชั่วโมง
โอ้โห แดกอย่าบ้าเนี่ย <laughs> คึกเหลือเกิน
แต่ปัจจุบันน้องเขาสวยแล้วครับเขา
อ๋อเหรอครับทำสวยไปแล้ว
ครับเขาสวยไปแล้ว
นะฮะ
ครับทีนี้ปุ๊บก็เลย
อ่าฮะ คอนเซปต์ของอันนี้คืออะไรครับ
คอนเซ็ปต์ตอนแรกทำออกมาคือแกล้งเฉยๆครับ
ก็คือน้องเขาก็พูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ถ่ายจาก Camfrog ของเขาอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็ไม่รู้ตัว
เขาก็ไม่รู้ตัวครับ
ในภาคแรกใช่ไหมแต่ภาคสองนี่รู้
เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมเอาภาคแรกมาประยุกต์แล้วก็เติมพี่เต้เข้าไปเพราะว่าคือปกติเนี่ยใน
อ่า อ๋อ
Camfrog จะรู้ว่าพี่เต้ชอบแกล้งน้อง
อ๋อแล้วเสียงที่ภาคนี่ก็คือ
เสียงผม
อ๋อไม่ใช่เสียงน้อง
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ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 โอเคมีจริงๆ <laughs> ทุกอย่างมารวมกันหมดเลยคือจนวันนี้ตอนนี้น้องก็ยังไม่รู้น้องขึ้นจอนี้
ครับ น้องยังไม่รู้ว่าขึ้นตอนนี้แต่น้องรู้ว่าขึ้น Camfrog
อ๋อ
ขึ้นใน YouTube แล้ว
อ๋ออ๋อยังไม่รู้ว่าวันนี้โดนประจานอีกหลายเรื่องทีเดียว
<laughs> ครับ
นะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือก็ถ่าย
ถ่ายครับ
มาจาก Camfrog ใช่ไหมครับแล้วก็มาพากย์เสียงทับ
ใช่ภาพมันเลยแปลกๆครับ
อืม อ่าฮะแล้วก็คอนเซปต์ก็คือ
ห้างเดียวครับ
ไอเดียวไม่เน้นอะไรโดยเฉพาะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ส่วนอันนี้ทำตอนอยู่ปม.5 ครับ
มห้า
อยู่ตอนสวนกุหลาบ
ครับ
ครับผมเขาก็
อ่าฮะ สวนกุหลาบชายล้วนเนี่ยนะโอเค
<laughs> คือเขา ไม่สวนกุหลาบนนท์ครับเขาทำ MV ก็ไม่รู้จะทำอะไรชอบเซเลอร์มูน
อ๋ออ๋อ อ่า อ๋อฮะ
ก็อยากจะแปลงร่างได้
ครับ อ่า
ก็เลยทำครับ
นะฮะ
ไปถ่ายในดรีมเวิลด์
โอ้ลงทุนดรีมเวิลด์เลยทีเดียว
เขา ก็แบบมาขอถ่ายรูปกันเต็มเลย <laughs>
โอ้ โหแจ้งเกิดเลยทีเดียว
เขาคิดว่ามันโชว์อะไรของดรีมเวิลด์หรือเปล่า
อ่าฮะ นี่อันนี้ก็ใช้เทคนิคนะฮะเนี่ย
อะไรเงี้ย ครับเดี๋ยวตอนม.5 มันเลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า เอ้ยให้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ทำได้ขนาดนี้
ครับ
คิดได้ขนาดนี้นะครับอ่าฮะและกล้าขนาดนี้ <laughs> กล้าที่จะทำขนาดนี้ชอบไหมลูกชอบไหมคะรู้จักเซเลอร์มูนไหม รู้จักเซเลอร์มูนใช่ไหมต่อไปนี้ภาพเซเลอร์มูนในหัวน้องจะเริ่มสลายลง
ครับก็คือชอบเซเลอร์มูนมากอย่าง
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะไปหาเซเลอร์มูนแบบนี้ดู
อย่าง
เซเลอร์มูนการ์ตูนไม่ต้องดูแล้ว
อย่างอย่างผีกวงโบพี่เต้เมื่อกี้ก็มีเซเลอร์มูน
ครับ ใช่
ใช่
นะฮะ อ่า ก็ถือว่าเรื่องอันนี้ใช้เรื่องเกี่ยวกับ mix up ได้เยอะมากฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
สีจอมันเพี้ยนเพี้ยนนะฮะไม่มันจะเป็นสีสดกว่านี้
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆมันจะสีสดกว่านี้ฮะ
ครับ
นะครับเอาละนะฮะโอเคก็ มีโครงการมิว3มิว4ไหมครับ
<laughs> ก็ช่วงนี้ไม่ได้เล่นแล้วครับเพราะว่าเรียน
อ๋อ หนักใช่ไหมมหาลัยแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ทำ ปกติตัดหนังก็แทบจะไม่ได้นอนอยู่แล้ว
อืม ครับผม
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จก่อนออกมาเนี่ยครับทำเสร็จตอนเที่ยงอะครับแล้วก็ออกมา
อือฮึ อ๋ออ่าฮะสดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ
ครับสดสด
ส่วนใหญ่คนขึ้น Fuse Camp จะเป็นอย่างนี้ครับเรื่องกันทำกันสดๆนี้นะฮะ
ครับ
โอเคก็เก๋ดีครับอันนี้ถือว่าเอาพวก mix media ต่างๆมาใช้งานได้เยอะทีเดียวนะครับหลากหลายทีเดียวนะครับฮะ ตรงธีมเป๊ะอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
มีใครอยากเพิ่มเลยไหมครับ จะขอลายเซ็นเซเลอร์มูนไหมลูก <laughs> ตัวจริงเสียงจริงอย่างนี้เลย นะฮะโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับนะครับเราจะรอดูเรื่องต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับ เรื่องต่อไปครับ ละคร